อยู่บนหลังคากันไหม
หาก ไม่เนี่ยมันกระโดดขึ้นหลังคานะท่าน
มันโดดสูงขนาดนั้นเลยเหรอ
มันขึ้นหลังคา ใช่นะท่าน
เรากระโดดลงไม่
แถวบ้าน
ข้าเห็น
ได้นะเจ๊
ข้าเรียกว่า
กับตาเนี่ย
บันจี้จัมป์อ่ะใช่ไหม
ข้าคิดว่าอยู่ในอาคารที่มองเห็นรอบด้านแล้วมีหลังคาปลอดภัยกว่าอยู่บนหลังคาน่ะ
ไปร้านไปร้านปืนกันหน่อยไปร้านปืนกันหน่อยฉันจะซื้อกระสุน
โอเค
โอ้เจ้า
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ถ้าไปคนเดียวไม่ได้เหรอ
โอ้ไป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 
ไปกัน
ก็ถ้าไปด้วยกันมันจะได้เจอด้วยกันไง
ไปด้วยกันไปด้วยกัน
อ๋อ
ถึงต้องหนีหมดเนี่ย
ก็นั่นแหละท่าน
ไปไป
แต่ถ้ามันบุกมาเราจะไปทางไหนกันอ่ะสตรอเบอรี่วาเลนไทน์
โอ้ ฟ้าแดงแล้วนะ
คนเดียวก็จะปลอดภัยน่ะก็ใช่ท่านจอห์นหากท่านมีเรื่องใดคับแคลงใจอะไรกับใครการทำร้ายร่างกายกันข้างนอกมันผิดกฎหมาย
อือหือ อือหือ
แต่ยินดีต้อนรับสู่ไฟท์คลับที่เซนต์เดนิส
<laughs> ยังไง
ที่นั่นท่าน
ถ้ามีคนที่อยากต่อยอยู่อะถ้าเปิดเมื่อไหร่ก็จะใช้บริการ
จะ
อ้อถ้าท่านติดืต่อข้าในฐานะที่ท่านเป็นสหายข้าจะเปิดให้ท่านได้เสมอ
อ ม
อืม
<laughs> ท่าน